สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rider Krub ช่องที่พาเพื่อนๆไปรู้จักกับโลกของรถจักรยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นคลาสสิกหรือจะเป็นรถแต่งสุดเท่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เรามีของน่ารักแต่มากความสามารถมาแนะนำกันครับ กับเจ้าลิงน้อยในตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Honda Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวเพราะความน่ารักและคลาสสิกที่ยังคงเอกลักษณ์ พร้อมอัปเกรดใหม่ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยี หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อมังกี้เพราะมันมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า หกสิบ ปีโดยเฉพาะในญี่ปุ่นและไทยบ้านเราก็มีแฟนๆ Honda Monkey อยู่จำนวนไม่น้อยและในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ก็ได้ปล่อยเวอร์ชันล่าสุดออกมาเอาใจแฟนๆ ทั่วโลก ซึ่งวันนี้ Rider Krub จะพาไปชมแบบละเอียดยิบกันครับว่าเจ้า Monkey หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างสเปคเป็นยังไงขี่ดีไหม และที่สำคัญคือราคาจำหน่ายจะอยู่ที่เท่าไหร่ในประเทศไทย เริ่มกันที่ภาพรวมภายนอกก่อนเลยครับ Honda Monkey หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์สุดคลาสสิกที่โด่งดังในยุค หกสิบ เอส แต่ถูกเติมเต็มด้วยความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ๆตัวรถมีขนาดเล็กกระทัดรัดขี่ง่ายเหมาะสำหรับคนเมืองหรือสายเที่ยวที่ชอบความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดยังคงเป็นเอกลักษณ์ของมังกี้ที่หลายคนหลงรัก แฟริงของตัวรถทำจากวัสดุคุณภาพสูง น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสีสันปีนี้มีให้เลือกหลากหลายสีมากขึ้นเช่นสีเหลืองขาวสีแดงขาวและสีฟ้าขาวซึ่งแต่ละสีทำให้ตัวรถดูสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้น มาพร้อมกับลวดลายพิเศษที่สะท้อนความวินเทจอย่างลงตัว มาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างครับ Honda Monkey หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบใหม่ที่ได้รับการปรับแต่งให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นพร้อมกับระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ทำให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูงและตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม กำลังเครื่องยนต์สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสาม แรงม้าที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดที่ สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองหรือออกทริประยะใกล้สบายๆ ไม่ว่าจะขี่ไปคาเฟ่หรือออกทริปกับเพื่อนก็เท่ไม่ซ้ำใคร ระบบเกียร์ในรุ่นนี้ใช้แบบเกียร์ ห้า สปีด ซึ่งเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงสำคัญจากรุ่นก่อนหน้าเพราะก่อนหน้านี้ใช้เกียร์ สี่ สปีดการเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ ห้า สปีดทำให้การขับขี่ลื่นไหลขึ้น โดยเฉพาะเวลาใช้ความเร็วสูงหรือขี่บนทางลาดยาวๆ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกพร้อมโช้คอัพขนาดใหญ่ และระบบกันสะเทือนหลังแบบโช้คคู่ที่สามารถปรับระดับได้ ซึ่งช่วยซับแรงกระแทกได้ดีแม้ถนนจะขรุขระแค่ไหน ให้ความรู้สึกขี่นิ่มสบายทั้งคนขี่และผู้ซ้อนท้าย ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้าเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกโดยเฉพาะบนถนนลื่นหรือต้องเบรกกระทันหัน ล้อใช้แบบล้อซี่ลวดขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมยางแบบกึ่งออฟโรดที่สามารถขี่ได้ทั้งบนถนนเรียบและถนนทางฝุ่นเล็กน้อย หน้าจอแสดงผลของ Monkey หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า เป็นแบบดิจิตอล แอล ซี ดี เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางน้ำมันและไฟเตือนต่างๆการออกแบบหน้าจอยังคงความคลาสสิกด้วยกรอบทรงกลมแต่ใส่ใจในรายละเอียดความล้ำสมัย อีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ความประหยัดน้ำมันมังกี้หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า ทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเติมน้ำมันครั้งหนึ่งไปได้ไกลมาก เหมาะกับยุคที่ราคาน้ำมันผันผวนแบบนี้สุดๆ สำหรับคนที่ชื่นชอบการแต่งรถมังกี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ยังเป็นหนึ่งในโมเดลที่นิยมแต่งมากที่สุดในตลาด มีอะไหล่แต่งให้เลือกเยอะทั้งจาก Honda แท้และแบรนด์แต่งดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็นท่อแต่งเบาะแต่งไฟหน้าชุดสีหรือกระเป๋าข้างเรียกได้ว่าแต่งได้ไม่รู้จบ มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยที่สุดก็คือราคาจำหน่ายของ Honda Monkey หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า ในประเทศไทยครับ โดยราคาคาดการเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ วัสดุและเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ทาง Honda ประเทศไทยยังมีโปรโมชั่นและเงื่อนไขการผ่อนชำระกับไฟแนนซ์ที่น่าสนใจอีกด้วย เริ่มต้นผ่อนเพียงประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ละสาขา ใครที่อยากเป็นเจ้าของลิงน้อยสุดเท่ก็สามารถติดต่อโชว์รูม Honda ได้ทั่วประเทศเลยครับ ในด้านการใช้งานจริงเจ้ามังกี้หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า นั้นขี่ง่ายมากครับเบาะเตี้ยน้ำหนักเบาเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสี่ กิโลกรัม ทำให้ควบคุมได้ง่ายแม้จะเป็นผู้หญิงหรือมือใหม่ ขี่ในเมืองก็คล่องขี่ออกต่างจังหวัดก็ไหวเพียงแต่อาจจะไม่ได้เร็วจี๊ดเหมือนพวกรถสปอร์ต เพราะเน้นความชิลและสไตล์ สำหรับใครที่เป็นแฟนมังกี้อยู่แล้ว ปีนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่น่าสนใจ ทั้งในเรื่องของสมรรถนะและความปลอดภัย ใครที่อยากเก็บสะสมหรือซื้อไว้ขี่เที่ยวชิลๆบอกเลยว่าไม่ควรพลาด อีกจุดหนึ่งที่ Rider Krub ชอบมากในรุ่นนี้ก็คือความสามารถในการพกพาไปเที่ยวต่างจังหวัดง่าย เพราะตัวรถมีขนาดเล็กสามารถใส่ท้ายรถกระบะหรือรถ เอส ยู วี ได้สบายๆทำให้คนที่ชอบเดินทางเอารถไปทริปต่างๆ สามารถพาเจ้าลิงน้อยออกทริปด้วยได้ทุกที่ และถ้าพูดถึงการซ่อมบำรุงก็ต้องบอกว่า Honda ทำออกมาได้ดีมากอะไหล่หาไม่ยากศูนย์บริการเยอะทั่วประเทศและค่าดูแลรักษาก็ไม่แพงเลยใครที่ห่วงเรื่องค่าบำรุงรักษาก็สบายใจได้ครับ โดยสรุปแล้ว Honda Monkey หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า คือรถที่เหมาะกับคนที่ชอบสไตล์คลาสสิก ขี่ง่ายดูดีมีเสน่ห์ขับขี่สนุกในเมือง หรือจะพาออกต่างจังหวัดก็ไหวประหยัดน้ำมันราคาจับต้องได้ และที่สำคัญคือยังมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Honda Monkey หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า ที่ทาง Rider Krub พามารีวิวในวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ